สวัสดีค่ะเด็กๆ เรียนภาษาไทยง่ายๆ ไปกับครูมะปราง วันนี้จะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับการแต่งประโยค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เด็กๆ รู้จักประโยคกันไหมคะ ประโยคคืออะไร ประโยคก็คือคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปนำมาเรียงต่อกัน และบอกว่าใครทำอะไรที่ไหน อย่างไร ในประโยคจะต้องประกอบไปด้วยภาคประธาน และภาคแสดง จึงจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงประโยคสามส่วน ไปร้องเพลงกันเลยค่ะ ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั่นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน เด็กๆ ลองไปฝึกร้องเพลงกันดูนะคะ ต่อไปเรามารู้จักประโยคสามส่วน ประโยคสามส่วนจะต้องประกอบไปด้วย ประธาน กริยา และกรรม ในส่วนของประธานก็คือ ภาคประธานในประโยค ส่วนกริยาและกรรมจะถือว่าเป็นภาคแสดงในประโยคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับประธาน กริยา และกรรมเป็นลำดับต่อไปค่ะ ประธานหมายถึง ผู้กระทำ ซึ่งอาจจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่ก็ได้ค่ะ เวลาแต่งประโยค เราจะนิยมให้ประธานอยู่ที่หน้าประโยค กริยาหมายถึง การแสดงอาการต่างๆ เช่น กิน เดิน กระโดด หัวเราะ นอน ร้องไห้ ร้องเพลง มีอะไรอีกคะ ที่เป็นการแสดงอาการ เด็กๆลองคิดดูนะ ส่วนกรรม หมายถึงผู้ที่ถูกกระทำ กรรมก็จะคล้ายๆกับประธานเลยนะคะ จะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ก็ได้ เพียงแต่ว่ากรรมจะทำหน้าที่เป็นผู้ถูกกระทำ และส่วนใหญ่จะนิยมเขียนไว้ท้ายของประโยคค่ะ ตัวอย่างประโยค พ่อดูอีกา เด็กๆลองดูสิคะ ในประโยคมีใครเป็นประธานเอ่ย ใช่แล้วค่ะ พ่อเป็นประธานในประโยค ส่วนกริยาก็คือคำว่าดู และใครเป็นผู้ที่ถูกดู นั่นก็คืออีกา อีกาจึงทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคค่ะ ต่อไปประโยคที่สองนะคะ ฉันดูทีวี ใครเป็นประธานเอ่ย แน่นอนค่ะ ฉันเป็นประธาน กริยาที่แสดงออกมาก็คือ ดู และกำลังดูอะไรคะ ทีวี ใช่แล้วค่ะ ทีวีทำหน้าที่เป็นกรรมค่ะ หวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้เรื่องการแต่งประโยค อย่าลืมไปฝึกแต่งประโยคกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ